ครับผมสวัสดีครับนัดสับปะรดครับผม คนเก่าคนเดิมนี่แหละครับกะนี่ครับหลังจากอ่าที่เฮ็ด อ่าขี้ไต้ใส่กรง เอาสีมาดัก ใส่กรงหนูแล้วครับก็มาหายางหมุนนะครับกับค่ำๆนี่ครับมือนี้ ก็เฮ็ดได้ไว้อยู่สองกรงครับมือนี้ ก็ถือยายมันค่ำครับก็สิมาหาใส่นี่แหละครับหาหมุนก็ หาเบิ้งหมองครับ ก็ สิใส่ไว้แหละครับนี่ครับ ก็คือการ เอ่อการเฮาที่เฮ็ดขี้ไต้เฮาก็ อ๋อบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาครับเดี๋ยว นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่ง อ่า เขาก็ต้อง นี่นะครับ เขาต้องจุดครับ จุดไฟเนี่ยครับ จุดให้มันลุกครับ แป๊บนึงครับ จุดขี้ไต้ให้มันได้ให้หนูมันได้กินนะครับ เพราะว่าเนี่ยขี้ไต้ผมว่าโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ครับจุดให้มัน ให้ไฟมันลุกก่อน แป๊บนึงนะครับ ว่าจะติดจ้ะ ห่อนมือ ครับนี่ครับจุดให้มันติด เออ โอ้ย ร้อนร้อนร้อนเออ ร้อนมือครับ ใส่ไว้ก่อนที่ใส่เขาเอาไฟแช็กจุดกันครับนี่ครับเบิ้งขวยครับ มาใส่บ่วง มาใส่บ่วงถิ่มไว้ครับ เพิ่งจะมุนหาขวย หาหูมันพอครับนี่ครับมันมาอยู่ข้างหลังนี่ครับ โอ้แล้วครับหูมันแง่ครับเข้าไปนี่แล้วครับเอาลองเบิ้งเป็นยังไงครับนี่นะครับเอาครับเดี๋ยวหาใส่กล่องกันก่อนครับเพราะว่าเอานี่ตอนนี้เอามาสองกล่อง เดี๋ยวย่างหาแป๊บนึงกันครับ นี่แหละคิดว่าสิอยู่ข้างในมันครับ เดี๋ยว ลองไปใส่จักกงหมุนไปทั้งที่ละ อยากเหยียบคล้องมัน โอ้ เพิ่งจะเห็นมองครับเพิ่งจะเห็นควยเพราะว่าบ่ได้มั่นหมุนหาคักปันเด นี่แหละครับ ผมก็มาคำพดละให้มือนี่ก็ได้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวใส่อีกกรงนึงครับนี่เหลืออีกกรงนึงครับผม ผมนี่ครับกรงที่สองใส่เรียบร้อยครับ ก็มันมืดครับบ่ได้เอาไฟมา ก็ถือว่ามาใส่คำครับผมนี่ครับ ก็ คิดว่าหนูสิลายเติบอยู่ครับลายคักอยู่ครับก็ถึงแบบถึงใส่บ่วงใส่กรงครับมองนี้ ก็สิบุละครับ สิได้มายามกับมันมื้ออื่นเช้าบุละครับ จังสิ ว่าสั่นกะเบิ่งมื้อแลงครับผม คันมีเวลาหรือว่า จักสองทุ่มสามทุ่มกะ สิมาหายางเลาะเบิ่งครับผมเพราะว่า ใส่ขี้ไต้หนู หนูออกเร็วครับ มันมากินนู่นอันนี้ครับผม เอาเลยครับ ขันได้ มายางเลาะเบิ่งเดี๋ยวกะผมกะ สิถ่ายคลิปไปให้เบิ่งครับผมแต่ว่าขันบ่ได้มาเบิ่งกะ แรงกะสิแม่นมื้ออื่นเช้าครับผม เพราะว่ามันก็ต้องเบิ่งกับว่าสิมีธุระอันนั้นอันนี้บ่เพราะช่วงนี้เป็นช่วงสีเขาครับไปซอยผู้นั้นผู้นี้ครับผม เอาครับจึงถามรุ่นน้ำกันครับผม